ร้านอาหารริมทะเลบางพระบอกไว้เลยว่าสายแซบเนี่ยต้องยกให้ร้านนี้ น้ำยำรสชาติเด็ดไม่ติดหวานดิบอาหารทะเลมาแบบสดๆร้านสวยที่สำคัญราคาไม่แพง ชอบเที่ยววันนี้อยู่ที่ร้านจุดเติมByบางพระร้านอาหารที่ตั้งอยู่แถวชายทะเลบางพระร้านเนี่ยอยู่ตรงข้ามทางเข้าสวนสาธารณะเลยจะออกแนวเหมือนคาเฟ่แต่งได้น่านั่งบรรยากาศดีร้านสวยและที่นั่งเยอะมีโซนให้เด็กเล่นแถมยังมีห้องแอร์ไว้คอยบริการด้วยร้านดูหรูแบบเนี้ยราคาอาหารไม่แพงเลยนะส่วนมากที่นี่จะเด็ดเรื่องยำโปรโมชั่นเซตละพันก็มีแค่ผ่านมาจะซื้อกลับบ้านก็สามารถมาที่จุดนี้ได้เลยร้านเนี่ยรับประกันความแซ่บตั้งแต่แม่ค้าแล้วเริ่มกันที่เมนูแรกกับยำแดกจนจุกยำจานใหญ่ๆที่ให้วัตถุดิบมาหลายอย่างเรียกได้ว่าจัดเต็มมากเริ่มทานกันที่กุ้งสดตัวใหญ่เนื้อแน่นหวานมาก็มาทั้งไข่เนื้อใสๆหอยนางรมตัวอวบอ้วนยำอย่างแซ่บมีหอยแครงลวกมากำลังดีมีเลือดนิดๆแครงเนื้อกรอบๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรแซ่บตัวหอยแครงคือสดมากที่สำคัญราคาแค่100 เดียวจานนี้ทูโทนดองจะมีมาทั้งแซลมอนและกุ้งดองลงสาหร่ายแล้วราดน้ำจิ้มดองเข้มข้นเข้ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวแซลมอนและกุ้งก็ดี ต่อด้วยยำหอยนางรมกุ้งสดหอยนางรมตัวอวบอ้วนกุ้งลวกมากำลังดีน้ำยำเด็ดเปรี้ยวหวานหอมพริกเผายำตะไคร้กุ้งสดมาถึงก็ขอซดน้ำยำก่อนเลยด้วยกุ้งที่ลวกมาความสุกกำลังดีเนื้อเด้งๆฟินสุดเมนูปลาร้าร้านนี้ก็ the best กับเมนูตำมาม่าใครตามไปเนี่ยต้องสั่งนะชาส้มตำคือกลมกล่อมตัวน้ำปลาร้าแซ่บติดใจสุดจานนี้ความร้อนแรงของส้มตำก็ต้องมีไก่ทอดไว้แก้เผ็ดเพราะว่าเป็นตัวช่วยได้ดีเลย แนะนำสั่งมาไว้เลยและอีกหนึ่งเมนูที่บอกว่าเป็นตัวเด็ดของร้านคือยำห้าไข่
น่ากินมาก
ทานยำกันเสร็จก็อย่าลืมแวะมาสักการะองค์พญายมราชตั้งสูงเด่นเป็นสง่าอยู่ชายทะเลในสวนสาธารณะกันด้วยนะร้านอาหารเปิดบริการทุกวัน 10 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มหยุดทุกวันอังคารกับร้านจุดเติมByบางพระ